ถบเอเชียน เช่นเดียวกันนะครับ
ครับครับอืม
ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะใหม่สำหรับอันนี้ทำมากี่ปีแล้วครับน้องตั้ม
ใช่ครับ อันนี้เริ่มปีที่3เต็มครับ3ปีเต็มแล้วครับ
3 ปีเต็มที่เราทำศาลเนี่ย
ครับ
ออกสู่สายตาแต่ผมว่าคุณต้องมีแนวความคิดนี้ก่อนหน้านี้
ครับ อ๋อเป็น10ปีแล้วครับพี่ตั้งแต่เริ่มบริษัทมาสักประมาณ4-5
10 ปี อ่า
ปีเราก็ออกแบบอาคารที่เป็นสมัยใหม่แล้ว
อ่าอ่า
นะครับแต่ตั้งแต่ช่วงนั้นมาเราก็ค่อยๆเริ่มทำมาเรื่อยๆก็ทำศาลที่เป็นศาลเฉพาะที่เนี่ยเป็น10 โครงการ
อ่า อ่า ครับ ครับ
นะครับก่อนที่จะมาเริ่มทำเองที่ให้คนทั่วไปสามารถเป็นเจ้าของได้
อ่า
อือฮึ
คือจุดแรกก็คือว่าเริ่มจากอาคารที่เราออกแบบเองก่อนแล้วก็ทำให้ยกตัวอย่างอาคารที่เรา
ครับ
พอจะเห็นไหมเมื่อกี้เห็นมีไฟนาวแล้ว
ก็มี Fly Now นะครับมีของ
อ่า
ล่าสุดที่ก็มีของโตชิบ้า
ของโตชิบ้านะครับ
แล้วก็ยังมีของมิสทีน
อ่า มิสทีนด้วย
ที่กำลังจะตั้ง
มิสทีนตัวตึกใหม่เนี่ยนะ
ที่ตัวใหม่ที่กำลังจะตั้งอยู่
ที่เป็นกระจกเนี่ยนะ
นะฮะแล้วก็มีของห้องเสื้อแตงโม
อ่า
นะครับแล้วก็มีของพวกดาราแล้วก็มีฮะมีพวกอะไรเยอะแยะหมดนะครับ
ครับ อ่า ก็ถือว่า
อืม
ตอนนี้ได้รับความ เชื่ออกเชื่อใจ จากลูกผู้เจ้าของบ้าน
ครับ
หรือเจ้าของอาคาร
ครับ
นะฮะเพราะว่าเราทำถูกต้องตามหลักทุกประการแล้วนะครับอืม
ใช่ก็ต้องเรียนว่าเราจะอธิบายยังไงก็แล้วแต่เนี่ยนะครับสู้ให้เขาเห็นจริงๆไม่ได้ว่าสามารถตั้งได้จริงสามารถบูชาอยู่ได้จริงตามทั่วๆไปก็เริ่มมีคนเห็นศาลของเรามากขึ้น
อืม ฮะ ครับ อืม อ่า ครับ อืม
นะครับ
ครับอ่ะช่วงนี้อยากจะให้ เรามาดูศาลของจริงซึ่งวันนี้เรายกมาไว้ด้วยนะครับ
ได้ครับ
น้องตั้มไปดูกันเลยนะฮะ
ได้เลยครับเชิญเลยครับ
วันนี้ได้เอาศาลอะไรมาครับน้องตั้มครับ
วันนี้ศาล
นะฮะ
ตายายครับศาลตายายครับศาลตายายนะฮะตัวนี้
ศาลตายายนะครับ โอ้โหสวยงามมากเลยนะครับ
นะฮะตัวนี้
เท่าที่มองลงไปเนี่ยนะฮะ
ครับ
คือรายละเอียดจะสะอาดสะอ้าน
ครับเราใช
ดูโมเดิร์น้
วัสดุที่เป็นแกรนิโตนะครับ
กระเบื้องนี่คือแกรนิโตนะครับ
แกรนิโตตัวนี้เป็นผิวแกร่งนะฮะสามารถเช็ดล้างทำความสะอาดได้
อืม ครับ
ตอนที่เราไปขอคำปรึกษาจากท่านพราหมณ์ที่โบสถ์พราหมณ์นะครับท่านก็บอกว่าศาลเนี่ย
ครับ ครับ
ให้ดูแลได้หน่อยได้ไหมเพราะว่า
อ๋อ นี่ที่เป็นทริคเลยนะ
ปก <laughs> ติที่เห็นศาลอยู่เนี่ย
ถ้าเป็นจั่วเป็นอะไรเงี้ยมันมีรายละเอียดเยอะ
ใช่มันจะมีอะไรพวกนี้แล้วก็ที่สำคัญถ้าเกิดว่าเป็นปูนเนี่ยการดูแลรักษาจะได้ระดับหนึ่ง
ช่อฟ้าใบละกาเนี่ย อืม ครับ
นะครับอย่างของเราเนี่ยสามารถเช็ดล้างได้
ครับ อืมอืมอืม
นะครับแล้วก็ จริงๆแล้วมันก็เป็นจุดหนึ่งนะครับว่าสมมติถ้าคนดูแลเนี่ยเขาเช็ดแล้วมันก็ใหม่อยู่ตลอดเนี่ย
ครับ อืม อืม
มันก็เป็นจุดที่เขาอยากจะเช็ดทุกวัน
ครับ
นะครับแต่ถ้าเกิดว่าบางอย่างถ้าศาลบางศาลมันเช็ดแล้วมันก็ไม่ออกอ่ะ
อืม
เช็ดไปก็เหมือนไม่เช็ด
มันก็ดำดำกระด่าง
ก็เลยไม่เช็ดจะดีกว่า
นะครับเท่าที่ดูนี่มีวัสดุอยู่ หลายชิ้นอยู่เหมือนกันนะครับ
ครับผมนะฮะตัวนี้เป็นตัวข้างบนไล่ตัวข้างบนเลยก็ได้
โดยเป็น ตัวบนนี่
ตัวนี้เป็นสเตนเลสครับ
มีความเชื่ออะไรไหมครับ
ตัวนี้เป็นจริงๆมันคือการออกแบบศาลของเราเนี่ยนะครับ
อ่า
จริงๆมันก็จะเชื่อม
ไปกับความเชื่อของ
ระหว่าง พื้นดินกับ
ครับ
สวรรค์
กับท้องฟ้า
กับท้องฟ้านะครับ
คือนี่คือสูงขึ้นไปสู่ท้องฟ้า
ตัวนี้คือตัวที่สูงขึ้นไปสู่ท้องฟ้าตัวนี้นะแล้วก็
ก็เหมือนช่อฟ้าใบละกาตามวัดนะครับ
เป็นช่อฟ้าจริงๆนี้เราเรียกว่าช่อฟ้านะครับอันนี้เราเรียกว่าช่อฟ้า
เลยครับอันนี้เรียกว่าช่อฟ้านะครับแต่ดีไซน์เป็นโมเดิร์นมากเลย
ครับผมตัวนี้ เป็น modern แล้วเป็นสเตนเลสนะครับตัวนี้เป็นสเตนเลส
นะครับ เอาแล้วนี่ทำไมเป็นสีทองล่ะครับท่าน
เราปิดด้วยทองคำเปลวครับ
โอ้อันนี้เป็นสเตนเลสนะครับแล้วปิดด้วยทองคำเปลว
ครับ
เนียบเลย
ทองจริงๆเลยนะครับทองจริง
ทองจริงๆเลย
อย่าไปขูดเท่านั้นเองฮะดูแลก็คือใช้น้ำสะอาดสะอาดแค่ลูบเฉยๆนะครับ
อืม ครับครับครับ แล้วก็ทำเป็นทรงกลม
ในทรงกลม
ผสมวงรีขึ้นไปจนถึง
ครับ
ส่วนบนสุด
ครับ
นะครับอันนี้ถือว่าเป็นส่วนที่สำคัญมาก
ส่วนนี้สำคัญเป็นยอดสุดนะฮะแล้วก็มีตัวโมเสสทองนะครับ
นะครับ ยอดสุดนะครับ โมเสกทองตรงนี้ที่เป็นรายละเอียดที่ผมว่าถือว่าดีไซน์ได้งดงามมากเลยนะครับ
โมเสสทอง ครับ
โมเสกเม็ดเม็ดเล็กๆสีทอง
เม็ดเล็กๆตัวนี้เป็นจริงเป็นกระจกนะครับแล้วเราก็มีเคลือบด้วยผิวทองนะครับนะฮะ
อ๋อเลยครับ นะครับ
แล้วก็ตัวเรือนตามข้อกำหนดของศาลเนี่ยนะครับ
ตัวเรือน อย่างนี้ศาลตายายคือมีสี่เสา
ศาลตายายก็คือต้องมีสี่เสา
สี่เสานี่คือสี่เสา
จริงๆเสาไม่เป็นไรสี่เสาข้างบนนี่ไม่เป็นไรจะไปกี่เสาก็ได้
อืมอืม อ๋อครับ
แต่คำที่ว่าสี่เสาที่ผมอธิบายพี่โค้งนี่คือเสาข้างล่าง
คือข้างล่าง อ๋อคือเสาข้างล่าง
เสาข้างล่างนะครับจึงเป็นสี่คือข้างล่าง
อ๋อครับนี่นะฮะ
นะครับ นะฮะ
คือสี่เสา
ครับคือเสาข้างล่าง
นี่คือหนึ่งสองสามสี่นะฮะเสาที่แยกออกจากกันแต่ว่านี่คือเรายกมาเฉพาะ
ครับนี่คือสี่เสา ย้ายกับกันนะ นายกเฉพาะตรงนี้
ส่วนบนยังไม่ได้มีฐานนะ
ครับยังไม่มีฐานนะตัวนี้มีตัวเรือนฮะตัวเรือนที่ตามข้อกำหนดของศาลที่เป็นศาลตายายหรือศาล
ครับ ตัวเรือนเป็นยังไงครับ
พระภูมิเนี่ยนะครับจะต้องมีหน้าต่างสองด้าน
ครับ
นะครับหน้าต่างสองด้าน
อันนี้ดูเหมือนเป็นกระจกเลยนะ
ก็นี่คือกระจกเลยครับนี่คือกระจกแล้วก็กระจกของเราตัวนี้เนี่ยนะครับเราจะเชื่อมด้วยกาว
คุณตั้มเป็นกระจกนะฮะ อืม
UV นะฮะ
คือขอบที่เป็นกระจกเนี่ย
ใช่แต่ละชิ้นนี่เคยไปทำฟันใช่ไหมครับ
โอ้โห ของ
กาวหมอฟันนั่นแหละครับ
กาวหมอฟันใช้เชื่อมอย่างนั้นเลย
อันนั้นแหละซึ่งแพงมากแล้วก็ต้องใช้แสง UV
อืมครับครับ
เราต้องมีห้องที่ ฉายแสง UV ลงมา
อืม
นะก็คือพนักงานเราเนี่ยต้อง
ครับ จะอยู่ในห้องนั้นแหละ
เป็นฝ้านะฮะเนี่ย
<laughs> คุณพนักงานคุณก็ทำฟันไปด้วยเลยนะ
นะฮะก็คือเชื่อมด้วยไอ้กาว
<laughs> ประมาณนี้นะครับ
UV เนี่ยนะครับตัวนี้
ครับผมครับผมนะฮะ
นะครับ
แล้วก็เท่าที่เห็นนี่มีทางเข้าด้านหน้าอยู่ด้านเดียว
มีทางเข้าด้านหน้าตามข้อกำหนดเขามีทางเข้าด้านหน้า
ตามนี่คือจริงๆก็เหมือนศาลตายาย
เหมือนศาลตายาย
แบบโบราณ
แบบโบราณเหมือนกันเลยครับข้อกำหนดได้หมด
แบบโบราณเลยนะฮะธรรมเนียมอย่างนี้
ข้อกำหนดได้หมด
มีชานเรือนนะฮะ
มีชานเรือนมีบันได
มีบันไดขึ้นที่เป็นเลขคี่นะฮะ
คือเป็นเลขคี่นะครับ
แล้วก็
มีบริเวณโดยรอบครับมีบริเวณโดยรอบ
เหมือนกับบริเวณบ้านนะฮะถ้าเป็นวัดก็เป็นระเบียง
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
เป็นระเบียงนะฮะ
แล้วก็มีตัวนี้
ตัวส่วนนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ
ที่นี่ตัวนี้เขาเรียกซุ้มจรนำนะครับซุ้มจรนำตัวนี้เราก็พัฒนาไปจนเป็นแก้วแล้วตัวนี้เป็นแก้ว
ซุ้มจรนำซุ้มจรนำ ครับ
นะก็คืออยู่ไปชั่วลูกชั่วหลานเลย
อ่า
นะครับแล้วก็ถ้าเกิดมีแสงอาทิตย์เนี่ยฮะตอนที่มีแสงอาทิตย์เนี่ยตัวนี้
นะครับ
มันจะสะท้อนแสงแล้วเป็นลูกกลมๆอยู่ตรงกลาง
เป็นลูกวงกลมอยู่ตรงกลาง
ฮะจะเป็นจุดศูนย์รวมของแสงอยู่ตรงกลางนะครับจะดูแล้วเป็นประกายนะครับ
อืม อยู่ในนี้เลยทุกซุ้มเลยนะฮะโอ้โหนี่คุณ
อยู่ในนั้นเลยทุกซุ้มเลยครับ ก็คือเราต้อง
<laughs> ทางด้านแสนด้วยนะครับ
คิดเรื่องแสงเรื่องอะไรด้วยครับ
หมายถึง
นะฮะ
การสะท้อนเงา
การสะท้อนของแสง
นะครับ
ครับ
แล้วก็มีบันไดทางขึ้น
บันไดนี้เราเป็นสแตนเลส
ซึ่งเป็นสแตนเลสเลย
ตัวนี้ก็จะสแตนเลสที่เราใช้เกรด
โอ้อันนี้เนียบมากเลยนะฮะ บันได
304นะครับก็คือเกรดที่ไม่เป็นสนิม
นะครับ อย่างนี้เลยตากแดดตากฝนไม่เป็นสนิมนะครับ
ใช่ ก็กลัวจะหายซะก่อนนะฮะ
<laughs> นี่จะว่านี่ กลัวนะฮะ
เวลาจริงๆเราจะยึดติดกับพื้นเลยฮะ
อ่า ครับครับ
นะครับ
ครับแล้วก็ส่วน ตัว
เขาเรียกตัวประกอบ
เขาจะตัวประกอบ
accessory แล้วกันนะ
accessory ที่อยู่ข้างในอันนี้ก็เนียบมากนะฮะ
ตัวนี้เราพยายามไปหา
ไปหา
เจ้าที่ปกติเคยเห็นแต่งานที่ไม่ค่อยเรียบร้อยใช่ไหมครับเวลาเป็นพลาสติกบ้างเป็นปูนที่
ครับ มันก็จะเป็น ลงสีก็ไม่เนียบนะฮะครับ
แต่งสีไม่เนี้ยบนี่เราก็ใช้งานเบญจรงค์เลยครับ
ครับ
งานเบญจรงค์
นี่งานมันทำถ้วยชามเบญจรงค์
งานเบญจรงค์ใช่ครับ
มาทำอย่างนี้นะ
นะฮะก็จะดูเรียบร้อยดูถ้าสังเกตดูตายายนะครับดูแล้ว
ครับ ดูแลอิ่มแล้วก็รวย
รวย อิ่มรวยเลยนะฮะ
ร่ำรวย บ้านที่มีศาลตายายนี่ต้องมีความสุขและมีความหวังแล้วก็ร่ำรวยแน่นอนนะครับ
อืม ใช่ใช่ ครับ
นี่ครับท่านผู้ชมคือตัวอย่างของศาลตายาย
ครับ
แนวใหม่ นะครับ
อืม
คุณนี่คุณต้องไปบวชเรียนมาก่อนแน่
<laughs> อ่า
มีบวชเรียนมาก่อนไหมฮะ
บวชครับบวชครับบวชครับ
บวชก่อนนะครับให้เกิดความรู้สึกนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
<laughs>
อ่ะช่วงนี้คงต้องพักกันสักครู่หนึ่งก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมานะครับนอกจากศาลแล้วนะครับยังมีอย่างอื่นที่เป็นแนวความคิดใหม่อีก
ได้ครับได้ มีอันนี้ ใหม่สุดๆเลยครับ
ใหม่สุดๆเลย
ตัวหิ้งพระ
หิ้งพระ
อืม
เดี๋ยวพักสักครู่กลับมาครับ